สวัสดีค่ะ มาพบพ้อสาวเดือนอยู่ในห้องครัวพี่น้องจ๋านะจ๊ะ หลังจากทำความสะอาดครัวเรียบร้อยแล้ว สิมาล้างถ้วยพี่น้องนะ งานสุดท้ายของสาวเดือนมื้อนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ล้างถ้วย ล้างถ้วย ล้างซ้อน นิดๆหน่อยๆพี่น้อง สาวเดือนก็สิเบิดภาระแล้วมื้อนี้นะจ๊ะ วิถีชีวิตของแม่บ้านนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาล้างถ้วยซอยสาวเดือนจ้า อากาศดีดีพี่น้องจ๋า หลังจากสมุยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วพี่น้องนะ ฝนตกเมื่อคืนนี้อากาศดีค่ะ เสียงนกเสียงไก่ขันเบิดมื้อพี่น้องจ๋า อยู่หม่องสาวเดือนอยู่บ้านเช่านี่จ้ะ อากาศดีมากมายนะจ๊ะวันนี้ หลังจากกินโชว์ของช่องแซ่บอีหลีชาแนลนะจ๊ะ กินเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเนาะ สาวเดือนกินโชว์เสร็จเมื่อกี้นี่ก็เลยเข้ามาทำความสะอาดอีกรอบนึงนะจ๊ะ ล้างถ้วยรอบนึงแล้วก็แล้วนะพี่น้องจ๋านะ งานบ้านมื้อนี้นะ เรียบร้อยพี่น้องจ๋าเด้อ ผ้าเช็ดมือนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวสาวเดือนสิพาย่างชมบรรยากาศเล็กน้อยนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านจ้ะ อันนี้บรรยากาศภายในบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ พอดีจะเอาขยะไปทิ้งด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สิพาย่างเลาะจักหน่อยนะจ๊ะ เออ ธรรมชาติพี่น้องอยู่ เสียงนกเสียงไก่เบิดมื้อพี่น้องจ๋า แจ้วแจ้ว บ่แดดแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮงตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะจ๊ะ เสียงนกฮ้องนะจ๊ะ ไปเลาะจักหน่อยพี่น้องเนาะ เลาะจักหน่อยจ้ะ ดอกไม้สวยขนาดเลยค่ะพี่น้องเอ้ยนะจ๊ะ เห็นดอกไม้ก็คลายเครียดนะพี่น้อง เห็นดอกไม้ก็คลายเครียดนะจ๊ะ เหน็บใส่หูจักหน่อยแน่พี่น้องเนาะ ออนซอนดอกไม้พี่น้อง สวยงามธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หอม ชื่นใจแฮงพี่น้อง ดอกจำปา จำปี บ้านเช่า มาเพิ่มอันดอกจำปี เพิ่นก็หากะ ดอกจำปีจำปา เพิ่นก็หากะบาน ก็หากะสิฮู้ว่าต้นนี้เป็นดอกสีบานเย็นนะพี่น้องจ๋านะคะ เพิ่งออกพี่น้องนะ โอ้ย สวยพี่น้องจ๋านะ โอ้ย สวยสวย สีนี้กันเนาะ สุดยอด บรรยากาศรอบบ้านวันนี้ โอ้ย ซอนี้พี่น้องจ๋า ซอนี้สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ออนซอนแฮงพี่น้อง ฝนตกมาใส่แล้วก็งามเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาใส่ก็เป็นดอก เป็นดอกฮับฝนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นดอกฮับฝนเลย สาวเดือนสิเอาไป สิเด็ดไปห้องจักสี่ห้าดอกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกจำปี จำปาเฮานี่ หอมพี่น้อง นี่ ดอกจุ่มๆ นี่นะ จ้ะ ไปกลับพี่น้องเฮาบัดนี้ พาชมบรรยากาศสวยงามแล้วก็ได้ ดอกนี้ก็งาม สีเหลือง สีเหลืองก็งาม นี่ สวยงาม เหลืองแบบเหลือง เหลืองงามพี่น้องจ้ะ เหลืองสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นะคะ ผู้ใดที่เพิ่นมักดอกไม้ก็ โอ้ อินเลยเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คลายเครียดพี่น้องเด้อ บรรยากาศนี่ก็ได้ เบิ่งแนวสวยๆ งามๆ อันธรรมชาติเฮาก็คลายเครียดเนาะ เขาเจ้าเอิ้นว่าธรรมชาติบำบัดนะ นะจ๊ะ เอ้ย คลายเครียดได้นะคะ อ่ะ บัดนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วางดอกไม้ก่อนพี่น้องจ้า